ไอ้บี้เฮาลุยอยากมาเส้นนี้พอมันเป็นเส้นทีเรียบไปตามสายหน้ามานะสบายดีทุกคนตอนนี้ประบินโบนเนจัยวาอยู่กับเมืองกาสีหรือว่าเมือง แมสเนาะตอนนี้เราจะเข้าไปหมู่บ้านแห่งหนึง่งอยู่ใกล้ๆแถวนี้เราก็จะพากันไปเลาะเบิงวิวธรรมชาติอยู่ข้างๆนี่เห็นบอกจะมีผาตั้งมีอย่างสินะเข้าไปในนี้น่าจะมีเป็นบ้านตามที่เบิงใน Google แมพันเขียนว่า,บ,ามมบ้านห้วยตุมม้มเนาะบ้านห้วยตุ้มนี่แหละแต่ว่าสอบถามเขาเจ้าเอาเอเขาะเจ้าเอินว่าบ้านผาตอสันแต่ว่าวันนด้ใจ่าบ้านอย่างที่เราจะลองไปเส้นทางก็ก็โหดอยู่ได้ฝนตกแน่นะ ทางอาจจะประมาณนี้เขามักประจน l ภัยเนาะก็เลยทางดีเขา่ามักไปบันไดเขามักไปแบบประจ ol ภัยนะ <laughs> เดี๋ยวลองไอ้เบิร์น่อกันวนะ่าวิวจะสวยงามขนาดไดนเนาะทุกคนถ้าฝนตกเขาจะออกมาได้วันนี้รถเ,เขามีโฟวินอยู่นะโอ,อ้ทางเมื่อกี้นี่ออกมาวันนี้ ความจริงถ้าเขาขึ้นไปเมื่อกี้นี่คราบสิไปบ้านไปทางนี้มันจะบอกไปซอดบ้านได้ทางนี้บอกเบิ้งเห็นทางซอดแต่ว่านต้องโค้งกลับมามันจะเป็นลักษณะเป็นวงวนแล้วบ้านจะอยู่ทางนี้<ม>ทางเนนี้เราต้องไปต้องวนกลับมาถ้า,าบอไปบ้านก็คือไปทางนั้นได้<ม>ขากลับมาไปม,มาทางนั้นชน,นะอันนี้เป็นท่านอาหารจะบอเปิด โอ้มองวิวทั้งพุ่นทุกคนภูนี้สูงอีเลย่านี่ทางนี้จะบริเวณเส้นทางเข้าไปบ้านนะทุกคนมันจะเป็นอีกเส้นหนึง่งแต่ว่ามันก็ไปซอดกันถ้าจะไปบ้านเลยมันต้องขึ้นเทิงต้องเป็นเส้นทางขึ้นไปเทิง ว่าสายน้ำอีกอย่างหนึ่งนี่สายน้ำหลีกแบบโบเมนที่สายน้ำหลีกมันไหลมาทางพุ่นเนาะอันนี้อีกสายนึงเส้นทางนี้ก็จะเลาะไปตามสายน้านี่เรียบไปตามเส้นน่าอั่นนี้โอ้โหโอ้โหมีรถมามให้ขาบมาก่อนสะ แคมลลยก็บ่ได้เด้ยัมันยกนอรุ่นใดเขายังไปได้โอ้จอนนั่นเลยันนีจอนเด้ยนะไบนี้เฮาลุย คลักลลยคักลลยมากหลยมากลายากลยแบบนี้นี่คือการเดินทางประจนภัยของประดัดินเนาะทุกคนอุย้ย วิวคักหลายงนี้เป็นเส้นทางที่เรียบไปตามแคมน้าแบบยุติดกับแคมน้ําเลยใชนะแต่ถ้าเกิดว่าซวงน้านองนั้นอย่างก็น่าจะไปได้นาเส้นทางนี้มันจะมีอีกเส้นหนึ่งขึ้นไปทางภูผู้หนอที่จะไปหาหมู่บ้านเขาเจ้านะ่ะแต่ว่าเราอยากมาเส้นนี้เพราะมันเป็นเส้นที่เรียบไปตามสายน้ำนะแล้วเดี๋ยวขากลับมาเราจึงมาอีกเส้นหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็จะออกกลับมาเลยแล้วบรรยากาศคักแหงเลยทุกคนป่าดินมักแหงเป็นการ,ระจนภัยแบบมีความสุขอิลลี่เล อดูบรรยากาศนี่แบบสุดยอดเลยนะน,นี่เลยพูดว่าสายหน้ามีอย่างตอนนี้เดี๋ยวต้องไปสอบถามชาวบ้านแถวนี้ก่อนนี่ก็คืออยู่ที่้มเมืองกาสีหรือเมืองแมสนะแล้วบ้างเมืองกาสีกับเมืองแมสนี่แหละ นเพราะแบบนี้มันบ่ได้อันตรายเลยมันบ่ได้เป็นภูเป็นอย่างบ่ได้เปลี่ยนเหวอะนะเปลี่ยนเหวนี่ยามนี่เนาะเออโอ้แต่คักหลายเส้นทางนี่เลียงน้ำไปลูกเออเลียงเที่ยงน้ำไปทางมันก็ฮักมันก็ไปได้นะโหดรยุ่ยแจ็ก็มันก็ไปได้นะไปได้แบบมวนๆเกิดไปเออนี่จะเป็นน้ำมแล้วนี่ ไปทุกคนเขาก็ออกมาเส้นทางที่ขึ้นมาทางภูแล้วนะออกไปทางรถอันเครือ,อย่างก็รถ <ลด S 2> ยังรถซิ่งมานี่ก็จะมีหมู่บ้านเนาะจะมีหมู่บ้านเดี๋ยวเขาจะไปทางซ้ายมือเออทางขวามือนี่ก่อนนอะแล้วเดี๋ยวจึงไปไปหมู่บ้านเขาเจ้าเราจะเลาะขึ้นไปทางนี้ก่อนก็คือเส้นทางเส้นนี้แหละที่จะสามารถไปฮอดอย่างก็เมืองกาสีได้เนาะ พอดเมืองกาสีได้ใส่น้ำนี่ใสใส่เนะาะมัใส่น้ำเนี่ยยี่แถวนอกเขาเจ้าไซรรถซิงแบบนี้นี่ทางจะนาใดก็ไปได้หมดขึ้นภูล,ลงห่วยนี่ไปไดน้นี่มีหมู่บ้านตรวจเลยเนาะ วัดเลยนี่มาเบื้องฟากนี่ไอมอยู่ทางความมือเฮานี่ทันจะเป็นผานะ<ม>าเป็นเขียวดีนะประเทศไทยเนี่ยเขียวโตขึ้นเลยนะสิบที่พระธาตุบารายแถวเชลคูยังวันทันเขียวดีอ๋อนี่เขียวดีนะชงน้ะ ขาจะยังบนทันไหนาเนแถวนี้ยังก็จะจะเหตนาค่อนข้างจะซาแถวนี้ถ้าขึ้นไปทางเมืองหงสาเมืองเงินแผงสญ,ญาบุรีแล้วก็ขึ้นไปทางเซ้นงขวางในตอนนี้เข้าน่าจะเขียวแล้วโอ้ปิดวิวน,นี่นี่นี่แบบนี่แลบะบแบบทีเฮามาักเลาะไปตามหมู่บ้านแบบทีเราเคยเห็นเราเคยมาก,ก่อนนะ คนเห็นบนอการมาของเฮาน,นี่บอเคยได้เสียเทียเท่ยวจากเธอเลยบ้านยังบ้านปุงหลักอากบ้านผาลักบ้านผาลักเมืองกาสีเนาะอ,อันนี้ยังขึ้นกับเมืองกาสีบ้านผาลักอันนี้บ้านผาลัก ก็คือผาตัวนี้ทุกคนมันเป็นลักขึ้นมานะมันเป็นลักคล้ายๆเป็นลักเป็นเสาฮะนะนเนาะนี่บ้านผาลักเมืองกาศีแข่งเวี้ยงจันก็คือเส้นทางเส้นนี้ก็คือเลียบไปตามดินภูทางนี้นเนาะเลียบไปเรื่อยๆก็จะเอาไปออกเมืองกาศีดังที่ได้ว่ามาเมื่อกี้นี้บ้านผาลักเทียนจิสมุนบ้านผาลัก ตา,ตากล้องอันนี้เเบิง่งอันนี้<า>อันน,น,นีเขาเจ้าเลาะขายเนี่ยเขาเจ้ามาแต่นนมาแต่กาสีด้นี่เลาะขาย <c oughs> นี่ผู้สาน่าจะเป็นบ้านสชนเผาโมงเนาะตามเบิ่งนี่เป็นหมู่บ้านสชนเผาโมงมี่ผาลัก เพราะเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะก็จะเต็มตานะนี่คือความสวยงามของผาลักเพราะว่าเอิญนะบ้านผาลักก็เลยก็น่าจะเป็นซีว่าผาลักเลยเนาะห้านขายเครื่องเลยมีห้านขายเครื่องหลายๆอยนี่ ขี่รถเลาะต่อไปเนาะทุกคนว่าจะเป็นจุดใดวิวบรรยากาศแถวนี้ ที่ทำใีอย่างเนาะ เจ้าบเบี้ยมามาเกี่ยงเหรอมาปลูกกันหลายหลายได้เลย โพนคําอ่ะเนี่ยบ้านโพนคํา ถ้าเมืองกาศีแล้วเดี๋ยวไปกลับมาเส้นเก่าทางพุทนะ่ะอเยอยคนเมื่อย้ทง่ทนมีเงินดีเดง,ดงินดักอยังจุดชมวิวบ่ เป็นสนมะเกี้ยงได้เนะาะทางพุ้นยุติินผานี่เขาจะมาปูมะเกี้ยงได้แล้วก็จะหวานแซ่บนวยงามงามสินะเขาจะตามไปพูดอธปลายผาพุดนะเขาจะว่าเส้นทางก็จะเป็ี่นแบบนี้ไปเรื่อยจนไปออกเมืองกาซีนะ โดนป็นขึ้นท้ายแล้วภาพเลยงงามเลยผาใหญ่แล้วมันภาพโดนบ่ได้หมด ไปยูบนดอนท่านได้บอลเนี่ยมีทางขึ้นไป,ป่ะมเาเที่ยวเด้ในนี้นบอดอนเท่านี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงว้าวทุกคนชิดชอดนเลยบนผ้าบนผ้า อันนี้เรามาจอดรถแวร์จะขึ้นไปเบิงวิวเนาะทุกคนเบิงวิวเบิงวิวเบืองผาโมนให้ใจว่าเออ้น่าผาอย่าง,างตัวนั้นเนาะแต่ว่าตัวนี้เอิ้นเราผาตั้งเนาะเอิ้อนรักผาลักสนเนาะเอิ้นเราผาลักที่ยาวมันตั้งเต่บ้านผาลักทุกนยาวมาแล้วมันมาขาดอยู่วันฮั่นแล้วอีกผานหนึ่งอยู่วันฮั่นเนาะทุกคนอยูวันนี้น่ะงามแหงพวกเขาก็เลยว่าจอดรถแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่เทิงหฮั่นเบิงวิวแล้วก็อาจจะไปนั่งกินข้าวยู่เทิงเห็นมีเทียงสวนเขาเจ้ายูเทิง่นนนี้้เเเป็สวมกดยขาาจ โอ้วิวเบืองวิวคุณโอ้นี่ย่งางขึ้นมาจากขนทางขึ้นมาอันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปหาเมืองกาสีเนาะทุกคนมันเป็นเส้นทางแบบเส้นทางไปตามบ้านะนะขึ้นมาเป็นวิวแบบนี้เลย มาวันนี้มีเสียงนาขาเจไาเขาเอามังนัดเอาอย่างมาวันนี้เป็นส่วนมะเขี้ยเป็นอย่างข้าเจ้านะเด็เขาขออนุญ,ญาตจากเจ้าของตูบด้วยเนาะเจ้าของสวนพวกเราขออนุญ,ญาตขึ้นมาได้พวกเขาก็บ่้ได้เหยียบมักเดือยพันได้อันนี้แหละก็ขอมากินเขายุติบันนี่แล้วก็กว,นนว,กวิวโอ้คักลายได้หน่นี่ทีมงานเขากำลังปอกมังนัด มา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 เ้อเ oh. ma, ma. ู a, ้อวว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 ยววววยวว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 วางวววววววมีววววูวรอๆทางนั้นเลยโวดทางนั้นได้นี่สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อวหวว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 วหวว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 เยวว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  วานเานาะเกอตะอันนี้พวกเราก็พักกินมักนัดกินเข้ากันเล็กน้อยแล้วเป็นที่พ่อยนะทุกคนนั่งเบิงวิวกันล่มกันโดนพอสมควรนะ วิวงามแบบนี้เลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะเราจะเดินทางต่อไปทางนี้ต่อไปเรื่อยๆนะจนไปฮอดกาสีะจนไปฮอดกาซีลองที่ตามเบิ้งกันต่อว่าจะเป็น่นจะั่ไดนนะถ้าวิดีโอยาวแล้วเดี๋ยวปราร์บินตัดเป็นพ,พี่ไปเนาะก็ที่ตามกันวิดีโอต่อไปจากซ่องปาราบินกันไปเรื่อยๆเด้อ